สวัสดีครับเพชรนะครับ
ครับ
ก็เป็นนักแสดงนะครับแต่ว่ามีความสนใจด้านเกษตรของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้เคยเป็นพิธีกรของโครงการ สารรักกับ AIS ก็คือไปมอบทุนการศึกษาให้น้องๆในถิ่นทุรกันดารนะครับและจนวันนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือเกษตรกรในประเทศเราเนี่ยก็ยังคงเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีแล้วก็เงินทุนรวมถึงว่าก็ยังไม่มีช่องทางการตลาดที่ตัวเองสามารถจะทำได้ด้วยความที่ไม่มีความรู้หรือว่าด้วยความที่ไม่มีเงินลงทุนนะครับ อยากให้พี่โทนี่นะครับลองแนะนำสักนิดนึงเพราะว่าผมอยากจะเห็นว่าเกษตรกรบ้านเราอย่างที่ในรัฐบาลเก่าๆบอกว่าการที่รากหญ้าสามารถลืมตาอ้าปากได้มันก็ส่งผลถึงยอดพีระมิดทำให้ทั้งประเทศสามารถที่จะเจริญก้าวหน้าได้แต่ว่าณวันนี้ รากหญ้าของเราก็ยังคงต้องมารอลงทะเบียนรอรับเงินอุดหนุนจากรัฐหรือว่ารอนโยบายไม่ว่าจะเป็นประกันราคาหรือจำนำข้าวโดยที่เขาก็ไม่ได้มีการ ได้รับการช่วยเหลืออย่างแท้จริง ในสำหรับมุมมองของคุณโทนี่ครับมันจะมีวิธีการไหนไหมที่จะทำให้เกษตรกรในประเทศไทยซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของเราได้มี รายได้ต่อหัวที่มากขึ้นแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ครับ ความจริงแล้วเนี่ยก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องเป็น e-government ที่สมบูรณ์แบบ คือจะต้องมีข้อมูลประชากร ข้อมูลพื้นที่ของเกษตรกรว่าตรงไหนยังไงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ต้องอยู่ในคอมพิวเตอร์ให้หมด นะครับต้องดิจิทัลข้อมูลเหล่านี้ให้หมดแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เวลาต้องการจะช่วยเหลือมันไม่ต้องให้เข้ามาเข้าคิวต้องลงทะเบียนหรอกครับถ้าคุณสมบัติดังต่อไปนี้โอนเงินปุ้งเข้าไปเลยเข้าไปที่บัตรเขาเลย นะครับมันพวกนี้ มันสามารถทำได้ง่ายๆไม่ยากอะไรเลย แล้วก็จะทำให้คนจนเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องของการเกษตรทั้งหมดเนี่ย ปัญหาคือ วันนี้เกษตรกรเราไม่มีทุน เป็นเกษตรกรที่ทำแล้วขาดทุน เนี่ยวันนี้เกษตรกรขาดทุนหลายหลายอันแล้วขาดทุนแล้วมันก็จะอยู่ยังไง นะครับวันนี้ข้าวเนี่ยเราส่งออกเราเป็นอันดับ4เพราะอะไรเพราะว่าคนมันทำแล้วมันขาดทุนก็ไม่ทำเราก็มีข้าวส่งออกน้อยลง นะครับแล้วก็ เราจะต้อง มาช่วยเหลือเกษตรกรโดยการที่ เขาเรียกว่าสร้าง infrastructure ให้กับการเกษตร โครงสร้างพื้นฐานการเกษตรเช่นอาทิเช่นเรื่องของชลประทาน ที่เรื่องของการทำแหล่งน้ำแหล่งไหนเนี่ยก็ต้องทำต่อไปนะครับเรื่องของไซโล เรื่องของที่เก็บเรื่องของศูนย์เครื่องมือกลที่ต้องยืมหรือเช่าอะไรเนี่ยต้องมีให้ฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะทำ ก็พอดี ต้องออกมาเล่ร่อนซะก่อน นะครับก็คิดว่ามันต้องช่วยแบบนี้และตอนนี้มันยิ่งใหม่กว่านั้นอีก นะครับเขาใช้โดรนพ่นยาฆ่าแมลงอะไรตอนนี้พวกนี้เครื่องมือไม้มันใหม่ แล้วก็เรื่องข้อมูลดินนะครับใช้ มัน เทคโนโลยีนี่ต้องเอาเข้าไปช่วยเกษตรกรไม่งั้นเขาไปไม่รอดหรอกครับ
อืม
ไปไม่รอดหรอกครับแล้วก็เรื่องการตลาดอย่างหนึ่งเราต้องพยายาม ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยบอกว่าผลไม้เวลามันออกมาเนี่ย มันเหมือนฝนตก ฝนมันตกที่จันทบุรีก็คือทุเรียนออกมาเงาะออกมาตอนมันออกมาเนี่ยมันเหมือนน้ำท่วม ต้องรีบระบายก่อน แต่ระบายล่วงหน้าได้ก็ดีอะไรเงี้ยคือมันจะต้องเพื่อไม่ให้มันท่วม แล้วราคามันก็จะดีขึ้นถ้ามันท่วมราคามันก็ถูก
อืม
อะไรมันต้องมีเจ้าภาพฮะเมื่อก่อนนี้ผมมีเจ้าภาพเลยมิสเตอร์ทุเรียน มิสเตอร์ลำไยคุณมีหน้าที่คอยดูนะลำไยออกมาเมื่อไหร่จะส่งตลาดยังไงขายยังไงระบายยังไงคือผม ต้องตั้งเจ้าภาพหมด ถ้าไม่มีเจ้าภาพเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะไม่มีใครอยากเป็นเจ้าภาพอะ
อืม
ต้องบังคับเจ้าภาพให้เกิดเลยมิสเตอร์ลำไยคุณเนี่ยคือต้องดูแลเรื่องลำไย
อืม
คุณมิสเตอร์ ข้าวคุณต้องดูแลเรื่องข้าว
อืม
จะได้รู้ตลาดเมืองนอกตลาดไทยความ demand เป็นยังไงแล้วปีนี้มันจะออกข้าวจะออกเท่าไหร่ข้าวประเภทไหนออกเท่าไหร่เราจะไประบายที่ไหนยังไงคือมันต้องมีเจ้าภาพฮะไม่มีเจ้าภาพมันทำไม่ได้ต้องหนึ่งต้องมีเจ้าภาพสองจะต้องมีการช่วยอย่างเป็นระบบนั่นก็คือทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการพัฒนาเกษตรแต่ละประเภทที่เราต้องการ ได้ แล้วก็ดูเรื่องการตลาดให้เขา ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเพชรมากเลยนะครับ
พี่รัฐ